โอ้ให้สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ map Car Dealership Tycoon นะครับวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มตังค์ให้ได้ครั้งละหนึ่งแสนนะทุกคนแค่เล่นหนึ่งครั้งนะครับได้ตังค์หนึ่งแสนนะครับมันจะรวมกับการที่เราขับด้วยนะครับอ่ะนี่ผมแนะนำมันที่ใช้รถนะครับนี่โคซาโร่แปดแปดสี่อันนี้ก็ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับอันนี้ก็สามล้านนะครับซื้อมาหมาดๆเลยแล้วก็อีกรถนึงก็คือนี่รถแจกฟรีนะทุกคนแนะนำตอนนี้ครับนี่แจกฟรีตรงนี้ให้เราไปคุยกับไอ้ตัวเนี้ยนี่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 ตรงเนี้ยอ่าแล้วก็มันจะให้รถเนี่ยรถ Moon Music Car นะทุกคนแล้วก็นี่รถอีเวนต์น่าจะหมดแล้วครับทุกคนน่าจะได้ไม่ทันอ่ะผมขอขอใช้รถนี้นะอ่านี่มันก็น่าจะแรงพอตัวนะทุกคนส่วนสนามที่เอาไว้แข่งนะครับแล้วก็ได้ตังค์ก็น่าจะเป็นสนามเนี่ยสนามนี่คิดแคทมั้งแล้วก็โอเวอร์แล้วมีคนจะแข่งด้วยรถข้าน่าจะแรงกว่าผมนะแต่ก็ช่างเถอะแต่มันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะถ้าใครไม่มีรถอะไรก็ใช้รถรถปกติก็ได้นะทุกคนมันก็ได้ตังค์เหมือนกันนะครับตอนนี้ตังค์ผมหนึ่งแสนสามเอ้ยหนึ่งล้านสามแสนนะครับมาดูซิว่าจะขึ้นหนึ่งล้านสี่แสนไหมครับถ้ามันขึ้นก็คงดีอ่ะเพราะว่ามันได้ครั้งละหนึ่งแสนโอ้ยชนชนชนถนนนี้ขับยากนิดนึงต้องซื้อล้อแบบดีๆหน่อยอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยไม่ใช่ไม่ได้หนึ่งแสนนะไอ้เหี้ยได้สองแสนนี่อุ้ยบ้าเอ้ยอ่าไหนลองลงอีกรอบผมลงประมาณสักห้ารอบมาดูว่าจะได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมขอกอเป็นภาพเร็วเลยนะทุกคนมันน่าจะนี่มั้งผมไม่ได้นะผมนี่หลายคนอ่ะมันน่าจะได้ตังค์เยอะมั้งถ้าได้คนเดียวผมได้ประมาณแสนกว่าแสนอัพแน่ ผมลงอีกสองรอบนะครับทุกคนก็จบคลิปละ มีบ้าแล้ว รอดูวงจรชีวิตเนี่ย สิบรอบ ไม่ก็พอครบตังค์สองล้านก็จบคลิปละ ก็จะไปฟาร์มนอกรอบต่อ จะได้ตังค์ประมาณสิบล้าน เอาโอเคนะครับทุกคนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนครับขอไปเล่นนอกรอบนะก่อนนะครับไปฟาร์มตัง หายได้ประมาณ เก้าร้อยล้าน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 บาทนะครับผมโบ้ยไม่ต้องเชื่อหรอกนะก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า